สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น one day trip ในเกาะสมุยนะคะ เรานั่งเรือข้ามไปที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง และพายเรือคายักต่อไปทะเลในนะคะ มาชมความสวยงามของทะเลกัน ช่วงนี้ก็อย่างที่ทราบคือนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่เข้ามาเลย มีแต่คนไทยพวกเรา และตอนนี้ทะเลสมบูรณ์มาก
เช้าเรียกว่าเกาะหัวตลับ กิจกรรมบนเกาะหัวตลับก็จะเดินขึ้นผาจันจรัสนะครับตรงเส้นทางธรรมชาติ ห้าร้อย เมตร หกเลเวล ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงในการขึ้นและลงนะครับ เป็นเส้นทางเดียวกันครับ ขึ้นและเดินลงนะครับ แล้วมาพักเกาะตามชายหาดเดี๋ยวประมาณเที่ยงยี่สิบโดยประมาณ เราจะกลับมาบนเรือเพื่อมาฐานกลางวันบนเรือก็ระหว่างทานข้าวเรือก็จะล่องไปด้านในอุทยานเพื่อถ่ายรูปชมวิวเกาะเล็กเกาะน้อย แล้วก็ไปจอดที่หน้าสามเส้านะครับ ที่ไฮไลท์สามเส้าเดี๋ยวค่อยแจ้งอีกทีหนึ่งตอนกินกินข้าวนะครับ แล้วเรือไปจอดที่ทะเลในเกาะทะเลในนะครับ เดี๋ยวจะมีสีส้มเราจะพายเรือก่อนจากหาดหนึ่งไปดูทะเลในสำหรับคนที่ได้สีเขียวนะครับ ไปชมทะเลในไปกับเรือก่อน เดินขึ้นเรือทางแยกเลี้ยวขวาจะเป็นวิวแบบนี้นะครับ ถ้าไม่อยากลงด้านในจะเป็นวิวแบบนี้ของด้านในนะครับ ให้กลับมาทางเดิมใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับ ถ้าลงไปด้วยและเดินออกมาใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ เพราะบางช่วงมันเก้าสิบองศา แล้วมาเล่นน้ำดำน้ำอุปกรณ์ดำน้ำเดี๋ยวเรามีให้สีเขียว เราจะเลือกพยัคฆ์จากจุดนี้พายกลับไปจุดนี้ จะมีไฮไลท์ของมันอยู่ อันนั้นค่อยแจ้งอีกทีหนึ่งตอนพายเรือคายักนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่สมุยนะคะ ขึ้นเรือมา วันนี้กิจกรรมของเราจะไปเกาะอะไรคะคุณจอร์จ
ไปหมู่เกาะอ่างทองค่ะ
หมู่เกาะอ่างทอง แล้วมีกิจกรรมอะไรบ้างวันนี้คะ
ก็ช่วงเช้าก็เที่ยวอยู่ในทะเลแถวๆนั้นแล้วก็ช่วงบ่ายก็มีพายเรือคายัค
อ่า ช่วงเช้า เที่ยวทะเลพายเรือคายักด้วย มาดูกันนะคะ ว่าฝีมือการพายเรือของเราจะรอดไหม หรือจะว่ายพายวนอ่าง มาดูกันค่ะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ เรือหางยาวที่จะมารับเรา ตอนนี้เราก็จะนั่งเรือหางยาวนะคะ เพื่อไปชมความสวยงามในจุดชมวิวค่ะ ชิลมากเลย ไปดูฝน เดินไปเห็นน้ำใสแบบเห็นตัวปลาเลยค่ะ ก่อนเข้าเกาะก็มีมาตรการตรวจอุณหภูมิและเช็คอินกันให้เรียบร้อยนะคะ เก็บภาพสวยๆ ถ่ายรูปโดยไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรรออยู่ข้างหน้า ว้าว นั่นมันคือการปีนเขาด้วยระบบบันไดดีๆ นี่เองนะคะ เดินไปเหนื่อยไปพักไปค่ะ แต่ก็คุ้มกับวิวสวยๆนะคะ Bye bye อุทยานหมู่เกาะอ่างทองกลับแล้วนะคะ bye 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 ค่ะ <laughs> วันนี้เราขึ้นไปที่ สองร้อย เมตรนะคะ จุดชมวิว เพราะว่าความชันนี่สูงมาก มีทั้งหมด ห้าร้อย เมตร แต่เราไปได้แค่ สองร้อย เมตรค่ะ เราเก็บพลังเอาไว้ไปดำน้ำ ไปพายเรือคายักต่อ โอ้ พื้นทางก็จะก็แก๊กก็แก๊กนิดนึง โอเค ก็จะขึ้นเรือลำนี้ เพื่อไปต่อเรือลำใหญ่ตรงนู้นนะคะ กลับเข้ามาที่เรือใหญ่และกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะคะ พวกเรามาเติมพลังก่อนก่อนที่จะใช้พลังงานพายเรือคายักกันนะคะ หลังจากทานข้าวอิ่มแล้วพวกเราก็ลงกันมานะคะ มาเช็คอิน ว้าว มีเรือกองเต็มเลย เนื่องจากการพายเรือคายักเป็นครั้งแรกของพวกเรา และพวกเราก็คิดว่าไม่ยากเย็นอะไรมากดูจากเพื่อนๆที่พายออกไป ดังนั้นพวกเราจึงตัดสินใจให้ฝีพายพาพวกเราพายกัน <laughs>
ขณะนี้เรากำลังจะพายไปที่ไหนจอร์จ
เกาะทะเลใน
เกาะทะเลในนะคะ ด้วยการพายคายักของคุณจอร์จและฝีพายด้านหลัง จะถึงกัน <laughs>
เนื่องจากคุณจอร์จพายเรือได้เก่งมาก ไม้พายโขกหัวฝีพายและคนถ่ายวิดีโอ จึงได้เปลี่ยนกันพายซะเลย
ไม่ปวดแขนมันจะดีกว่านี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพายเรือคายักกันนะคะ นี่ไง ไม้พายของเรา
บอกมือหน่อยบอกมือหน่อยบอกมือหน่อย
วันนี้ลมแรงไหมคะพี่
ใช่ครับ แรงมากครับ
ลมแรงมาก
ครับ
อ๋อ ถือว่าลมแรงวันนี้ โอ้ ที่เราต้องกวักไปทางซ้ายเหรอคะ
ครับ
อ๋อซ้ายคือถ้าเราจะไปขวาใช่ไหม
อ่า เราต้องออกขวา ได้รสชาติชีวิตไปอีกแบบ อ๋อ นั่นไง ข้างหน้านั้นปะคะ
ใช่ครับ
โอ้เย่ มีแรง
ในที่สุด
มีแรงแล้ว
เราต้องไปตรงนู้นเหรอคะ
สีฟ้าฟ้า
เราต้องไปตรงภาพโป๊ะโป๊ะตรงนั้นนะคะ
เออ
ถึงแล้วทะเลใน ในที่สุดเราก็มาถึงนะคะ ทะเลใน หมู่เกาะอ่างทอง ว่าไงคะฝีพายหน้าและหลัง
คุณตากล้องเก่งมากเลย ส่วนพวกเราไม่เก่งเลยพายแต่เรือเนี่ย
ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว
ใช้ได้ไหมพี่
พอมาถึงดีใจสุดๆ มาถ่ายรูปกับป้ายทะเลในนะคะ และ challenge ต่อไปคือการเดินขึ้นบันไดทางซ้ายมือ บนสุดนั่น เพื่อที่จะไปพิชิตความสวยงามของทะเลใน แต่ว่าพวกเราตัดสินใจแล้วว่าให้เพื่อนๆในกลุ่มเข้าไปกันเถอะ นะคะ ส่วนพวกเราจะเก็บภาพสวยๆด้านล่างนี้เองไม่ต้องห่วงฉัน
เราสตาร์ทเริ่มต้นนะคะ จะดำน้ำในทะเลอ่าวในกัน ก็ บรรยากาศดี แดดดี ลืมตากันก็จะไม่ขึ้นนะคะ และก็ คนไม่เยอะมากไม่พลุกพล่าน โดยรวมแล้ว สนุกดีครับ ปลาพยูนเกยตื้น ปลาพยูนจอร์จ ปลาพยูนจอร์จ แล้วปลาพยูนจอร์จตื่นหน่อย บอกมือฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
จบทริปการท่องเที่ยวหมู่เกาะอ่างทองไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องกลับไปชาร์จแบตกันอีกเยอะเลยพวกเรา ยังไงมาเที่ยวเมืองไทยกันนะคะทุกคน